สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคน
อืม
ไปดูถูกดูแคลนมันในเถียงนามันอีกนี่นะคะ
เออ
เสาเถียงนาก็เท่าเท่าขาหนูเลยค่ะ
เงินตั้งสองแสนสามแสนทำได้แค่นี้
อืม
เงินมึงเงินมึงซ้ำกำปั้นนั่นเมดจักบาทแล้วกูถามเนี่ย
อืม อืม
อืม บอกว่างบมันจะจักบาทแล้ว
เนี่ยเป็นล้านแล้วครับพี่น้องเอ
ว่า
ฟ ซี มันจะเป็นล้านแล้ว
<laughs> เฮือนกูว่าแม่นสวมปั๊ม
อืม
<laughs> คันคันเมดงบหลายปานนั้นมึงจ้างคนรับเหมาอั่นเฮ็ดเป็นหลังเทื่อเดียว
อืม
ล่างตีนขึ้นอยู่สิได้เลยล่ะสิบ่ต้องมาบานปลายแบบนี้
ใช่
อืม
ให้เขารับเหมาเลยเนาะ
เออ
เสาเสาแบบก็รอเอาเองเลยน่ะนะ
เอา อืม
เอาแบบบ่ต้องซื้อเสาสำเร็จแบบนี้
เขาจ้างนี่ห้าแสนนี่
อืม
ห้าแสนนี่ทั้งค่าแรงทั้งค่าของแล้วขึ้นอยู่เลย
เนี่ยอะไรนี่
อืม
ถ้าอาจารย์ไหล อืม ไม่มีถึงทุกวันนี้หรอกแม่นบอกพี่น้อง เอฟ ซี
แม่นค่ะบ่มีจานไรก็มันก็บ่มีดอก อันนี้ละคนลืมคุณนั่นน่ะ
<coughs> อืม
เออบ่ได้เว้าเอาเด้ อันนี้ก็เห็นมาเนาะอืม
อืม
เห็นมาว่ามันช่วยยังไง เมื่อก่อนมีช่องไหม ถามก่อน ไม่ เออ
อืม
แม้กระทั่งสื่อใหญ่จะจะไอ้นี่ก็
ไม่มีอะไรเลย สัมพงสัมภาษณ์มันก็ปิดกั้น
ยัง ปิดปิดกั้นทุกอย่าง
ปิดกั้นนะครับ
อืม
บ้านนี้ไม่ต้อนรับ
แม่ค้าออนไลน์ได้มาจากไส
อืม มันไม่ไม่มีอะไรมันไม่มีความความเป็นแม่ค้ามาก่อนนะพี่น้อง
บ่แม่นดอกเด้อว่าสิเป็นเอง บ
เอฟ ซี
่
ไม่รู้จักเลย ไม่ทำไม่เป็นเลย มีแต่บักกันบักไหลนี่แหละทำให้นี่บักไหลเฮ็ดให้ บริจาคก็บักไหลที่นี่
ไปดูดูถูกดูแค่มัน
อ่า พวกส้นตีนนี่ทำอะไรให้ไม่มี
ซ้ำมีน้ำเอา เอาคดีความให้มันอีกต่างหาก
เอาคดีความมันอีก
อืม บ่ว่าแต่ผัวผัวเก่าคนนี้นะเออน้องนุ่งมันก็บ่เว้นเด้อ
สอง คดีแรกบ่พ่อ คดีแรกบ่พ่อคดีสองคดีสามก็ไปอีกบัดนี้อ้าวบอกว่าแต่น้องนุ่งแล้วพ่อแม่มันก็สิแจ้งจับพุ่นเหรอ
เอ้ย ทั้งผัวทั้งน้องบัดนี้พ่อแม่ก็สิเอาให้ได้อืม
อืม อืมบ่แม่ก็จะเอาได้
สิให้มีคดีความให้ได้คนอีหยั
นี่นะคะสี่คนพวกมึงน่ะเตรียมตัวไว้เลยคนละห้าหมื่นนะนะคนละห้าหมื่นก็สองแสนพวกมึงนะอย่าหกเลยเด้อค่ะอย่าหกเลยเด้อค่ะมันไผเป็นเจ้าของเนาะ
ง สี่ตัว บ่จ้างเขามาตัดหญ้าอีบ่จ้า
บ่จ้างเขามาตัดตัดใหญ่บ่จ้า มาเด้อจ้าเด้อหกละค่ะ มาตัดเลยเด้อค่ะเด้อคนโอ้ยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อืมปากก็แม่นพ่อดามพอดีนะครับ พี่น้องเอ้ย <laughs> อืมนะครับเนาะเอาเมื่อก่อนก็เป็นหยังจักสิเป็นหยังแล้วก็เป็นเภสัช <laughs> เออสงไปสงสัยเป็นเภสัช <laughs> เออนะเออนะครับ พี่น้องเป็นนะเป็นอยู่ดอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> อืมนะในนิทานเรื่องนี้
แต่เรื่องเรื่องเรื่องนี้คันบ่เรียนรู้หรือบ่มีคนสอนน่ะบ่มีทางสิเป็นเองค่ะไอ้ไอ้ตัวนี้น่ะอืม
บ่เป็น บ่เป็นหยังเลย
เว้าได้เลยเด้อขนาดซ่องซ่องเฮานี่เฮายังขายของยังเฮ็ดบ่เป็น
เออ บ่เป็นเลย
เออ
มันต้องมีหลังบงหลังบ้านนะครับ
เออมีหลังบ้านมีอันปักหมุดมีนั่นมีนี่มีเออ
พี่น้องเอฟ ซีนะ อืมการการ F ของ F ของมันบ่แม่นง่ายๆเด้อครับ พี่น้องเอฟ
อืม
ซี นะ มันต้องมีคนตอบคนตอบไลน์ตอบแชทนะเอาตัวใด
คน มีแอดมินมีเออ
เอาหมายเลขใดอะนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันจะเป็นจั่งซั้นเด้อนะครับ มันบ่แม่นพอด้ามพอดีเด้อมันบ่แม่นขายง่ายๆเด้อขายของนี่ก็ได้
คันบ่มีคนแนะนำนั่นมึงสิเฮ็ดเป็น
อืม นะเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ โอ้ย
พอเป็นแล้วโอ้ย
อืม
มาว่าว่าเจ้าของเก่งจังซั่นขาย
อืม
เก่งจังซี้โอ้ลืม
มันบ่ มันก็บ่คือเก่าแหละ มันก็คิดหนักแหละช่วงนั้น ช่วงหน้า อันช่วงนั้นน่ะนะช่วงเพิ่นนั้น อ่า เป็นคดีความน่ะนะ อีบุญบ่มีอีห่ามึง น่าเศร้าเดะบัดนี้ เห็นพี่น้องหนูเอาเงินมาให้แล้วบ่บู
อู้ยเปลี่ยน
๊ ปากเก่งเด้อได้เปลี่ยนไวซะเด้บัดนี้
<laughs> จองโฮมขนาดนี้บัดนี้ <laughs>
เออ หน้าหงอยแล้วเงินสิหมดเด้อีบุญบ่มีเอ้ยหน้าหงอยเขา
กูเบิ่งออกเลยอันนี้
กูเบิ่งออกเลยหน้าตุยูอยู่บัดนี้หน้าเศร้าเข้าไปแล้วบัดนี้
<coughs> บ่มีฮอดอารมณ์แซะผู้อื่นเด้อ
อืมบ่มีอารมณ์แซะเลยบัดนี้เศร้า
เออ เดี๋ยวนี้เด้ได้เงินแสนแล้วโอ้
อืมโอ้ยครับบัดนี้แฮงมาจั่นกว่าเก่า <laughs>
<laughs>
อืมนะ
ฮู้เลยสถานะนะเออฮู้เลยว่าเป็นจั่งใด
ครับผม แล้วมันมันมันขาย
สถานะทางการเงินน่ะ มันเป็นจั่งใดฮู้จักเลย
มันมันมันขายมันขายได้ไม่ไม่เหมือนเดิมไงตอนนี้มันก็ต้องเศร้าเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันไม่เหมือนเดิมไง มันไม่เหมือนช่วงแรกๆนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ
ไว้
ตอนนี้มันขายยากแล้ว
มาเท่าใดก็เหมาหมดเนาะเออ
โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้เดี๋ยวหาวแล้วครับ พี่น้องเอ้ย <laughs> หาวเบิกๆแล้ว
ตะกี้ ตะกี้ผ้าผืนละสองพันสามพันก็มีคนซื้อเอา
อืม อืม
เดี๋ยวนี้กางเกงสามตัวร้อยก็ยังบ่มีคนซื้อ
ซื้อบ่พอ ซื้อบ่พอเขาเอาเงินให้ซื้อๆอีกต่างหากอีกบัดนี้
เออ
นะ เอาไปเลยสักห้าพันแบบนี้ก็มี ให้ไปเลยเป็นหมื่นแบบนี้ก็มี นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ การเริ่มต้นมันก็มีอะไรมีหัวความคิดที่จะให้มึงมีรายได้ อืมเฮ็ดวิธีใดจะให้มึงมีรายได้
อันนี้อันนี้กูเข้าข้างบักไหลเด้อ
เอานั่นเอานี่มาขาย
อันนี้ อันนี้กูเข้าข้างมันเด้อ
อืม ถ้าไม่มีบักไหล มันก็ไม่มีหัวการค้าหัวการการความคิดในด้านด้านนี้เลย อืมบ่มีความคิดทางด้านนี้เลย
บ่กล้าบ่คือบ่กล้าออกสื่อบ่กล้าอันนั้นย้านหลุดย้านหยังอืม
อืม บ่ อืมแต่คู่มือนี่เด้แวะๆๆๆคือเว้าเป็นแต่คู่มือนี่น่ะ
เออ จะเป็นตัวของตัวเองใครก็อย่ามากดมา
อืม
อันบังคับให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะคะเป็นว่าอืม
ใช่ อ้าวตะกี้คือทำไมพี่น้องเห็นไหมครับ ไม่ได้ออกสื่อออกข่าวออกอะไรนะ ส่วนมากจะเป็นพ่อพระเอกแม่นางเอกนะ
เก็บโตค่ะอืม
เป็นเป็นอะไรครับ ไปกลัวอะไรกลัวหลุดใช่ไหมครับ มันไม่ได้มีความจริง เพราะอะไรครับไม่รู้เรื่องไงจะไปตอบยังไง พูดก็อืออักอักเลยทีนี้เพราะอะไรครับเพราะไม่รู้เรื่องไม่รู้เหตุการณ์อะไรเลยใช่ไหมล่ะ อยู่สภาพอะไรยังไม่รู้เลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะ ไม่ว่าอะไรครับ ไปโรงบงโรงพยาบาลก็ไม่ได้ทำหาอะไรไม่ได้ไปก็ไม่ได้รู้ความจริงไงครับ ว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นไงอ่าใช่ไหมล่ะ
ไม่มอง
มันเป็นแบบนั้นไง
มองมองผลไม้เน่ากะยังบ่เห็นสภาพ
อ่า แมนผลไม้มันเน่าจังใดก็ยังบ่เห็นสภาพเลยครับ พี่น้อง เอฟซี
อืม
อ้าวจะว่าจังใดอ้าวอันนี้แหละครับ คนที่เป็นเจ้าของผลไม้โอ้กูก็งึดหลายเลย
เนี่ยจนหัวแตกมันผิดวิสัยการเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้า เจ้าของหมักเจ้าของหมักไม้แบบใดยังบ่ขึ้นไปเอาพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี จนมันเน่าแม่โอ้ยลงมาแล้วก็
กับบ่เบิ่ง
บ่เบิ่งอีกได้บัดนี้กูว่ามันคือเหมือนกูไม่ไม่ไม่ใช่เจ้าของนี่เหมือน เวลาพอมีผลประโยชน์ปั๊บกูเป็นเจ้าของทันทีเลยเอาคือเป็นแบบนั้นครับเออสิทิมก็สิได้สิบายก็ขี้เดียดบัดนี้ มันเป็นอย่างนั้นไงครับ พี่หมอนิดบัดดีครับ
บัดยามอันบัดยามอันเป็นฮ้อนเป็นหนเอิ้นหาผลไม้ให้มาซอยแหน่
เออ โน้ย
ว่ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็บ่เฮ็ดให้มันครับพี่น้องเอฟซี
บัดเฮ็ดบุญบ่บ่เฮ็ดให้มันได
อ้าวได้เงินมาก็เอาเขาเฮ็ดวัดเฮ็ดวาซื่อๆโอ้ยบริจาคให้อันหมากไม้เด้อเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดวัดเฮ็ดวานำเขาโอ้ย
สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารนี่เด้
อืม แม่น
ยามเขาเฮ็ดทึนๆอยู่นี่อ่าสักพันจักใดนี่ก็
แม่น บ่
เอ่ยไปตัวว่าอุทิศให้อันผลไม้เด้อ
บ่
บ่
อย่ามันบินค่ะ
จ้ะ
มันมัน
เออคิดว่าเห็นแต่ว่าบักไหลไปเฮ็ดกูบ่เฮ็ดนำอืม
มันบ่ได้เกี่ยวกันดอกพี่น้อง
มันบ่เกี่ยวการเฮ็ดบุญน่ะนะ
บ่ได้เกี่ยว
บ่แม่นสันติว่าอัน
บ่ว่าขนาดไปวัดไปว่ามันก็ยังเว้านี่นะคะ สิ่งที่ไม่เราไม่ลงวัดค่ะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ นะทำไมเราถึงไม่ลงวัดค่ะ เรามีมากกว่าเพื่อนและถ้าเราบุทำบุญน้อย
มีแต่
เขาก็ว่าให้เราเขาก็ตำหนิเราค่ะ นะ อืม อีกคนก็นะคะ ก็ไม่ถูกกับเราด้วยเราก็ไม่
คอยแต่จะนินทา
คอยจะนินทาเราค่ะ นี่มันเป็นแบบนี้ละสิ่งที่เราไม่อยากลงวัดค่ะ โอ
อ้างไปอีกจ้า <laughs>
้กูก็ยอมเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ยังมีข้ออ้าง ยังมีข้อแม้อีก
อืม
อ่ามีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอีเวนมึงนะไปเรียใบตอง เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ
ผู้อื่นสิเฮ็ดให้ก็บ่ให้เฮ็ดเด้
บ่ให้เฮ็ด
อืม ของกูจ้ะของกู
อืม ของกูค่ะอ้างอยู่หั้นแหละค่ะ
อืม
โอ๊ย มันก็บุญเท่า
<laughs>
เท่าฟ้าเท่าแถนแล้วล่ะเขาเฮ็ดบุญให้ ให้เขาเฮ็ดไปโลด สิไปหวงหยัง ย้านเขาไปหากินค่ะ
อืม
กินได้แต่กูผู้เดียวค่ะ
ไอ้กูกูต้องกินผู้เดียวผู้อื่นห้ามมากิน
ยามหาก็บ่ไปหาผู้เดียวแหน่ค่ะ
<laughs>
นั่งเต็งแตดเฮ็ดหยังค่ะ โอ๊ย อีห่ามึง
มึงหาอยู่บ่
อืม
ยามหามึงก็บ่ไปหาแต่ผู้เดียวมึง
บ่ ฮึ มันบ่แม่นของกู บ่แม่นหน้าที่กูแหม กูมี มีหน้าที่เซิงซื่อๆ ง่ายแท้เนาะ
<laughs>
อืม มีหน้าที่เซิงซื่อๆ กูเป็นฝ่ายผลิต พู้นว่ะ โอ๊ย กูก็